โอเคก็สวัสดีครับร้านหยองนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมกับน้องนะ เดี๋ยวจะให้น้องมันหมุนท่อกรองที่ผมปาดเสร็จ แล้วก็เพิ่งใส่เสร็จใหม่ๆนะครับ ดูนะครับว่าจะฟิตแค่ไหนครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันแน่นอนครับผม ให้ดูความฟิตลองหมุนดูดิมันฟิตแค่ไหน
ไม่ไปว่ะพี่
ได้ปะ
ไปหน่อยเดียว
ประมาณนี้ได้ปะ โอเคอ่ะไอ้จับกล้องให้หน่อย นี่ครับ ก็ถ้าตำแหน่งใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
กำขึ้นอ่ะ
คันนี้ฟิตกว่าคันอื่นๆแน่วะ ประมาณนี้ครับงานที่ร้านครับใครสนใจมาปาดกรองเลสหรือจะเป็นกรอง KSPP ก็รับเหมือนกันนะครับ รับปาดเหมือนกันครับ จะเป็นรุ่นปาวาน Giorno หรือรุ่นอื่นๆก็ลองทักมาสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ